อ๋อแม่อยากเป็น
ออฟสุดๆอะ
หนูยังงงงโยนตรงไหนงงตรงไหน
เออเดี๋ยวมาเติม
แต่เมื่อกี้ที่มุกเล่นก็ดีออก
ยังไม่ค่อย
ก็แบบเมื่อกี้นี่แหละสวัสดีค่ะความฝันของมุกคือการได้เป็นมันจะต้องแบบคือการได้เป็นอารมณ์ลูกสาวกำนันนิดนึงก็ได้ คือการได้เป็นนายกค่ะเสร็จทุกคนก็ชู้แล้วรู้สึกว่าทุกคนหันมามองเคยแบบ เออแล้วก็แล้วก็เป็นศิลปินด้วยค่ะอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม ตอนนี้ชัดแล้วใช่ไหม เหมือนละครับอยู่แบบนี้ทั้งวันเลยนะคะ คุณครู
คุณครู
เอาไปกันพลาด
คุณครูครับ ผมเริ่มเหมือนแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ใช้ชีวิตไปเลยนะทั้งวัน